คลิปนี้ก็พาทุกคนมากินข้าวรอบบ่ายนะคะ ข้าวมื้อบ่าย ข้าวมื้อเที่ยงนะคะ กินรอบบ่าย ผัดผัก ทุกคนวันนี้เขา กินกันหมดแล้วอ่ะเขาเหลืออะไรไว้ให้เราบ้างเนาะ <laughs> โหเขามีกินหอยกันด้วยนะ เหลือไว้ให้เรา3ตัวนะคะ <laughs> เหลือวิญญาณหอยไว้ให้เรา3ตัวนี่ <laughs> เพราะว่าไม่อยู่ตอนเที่ยงนะทุกคนตอนเที่ยงกลับบ้านเขาก็เหลือวิญญาณหอยไว้ให้เรานะอันนี้มีส้มนะคะ น้ำมะพร้าวนี่น้ำมะพร้าวนะคะนี่น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าววันนี้ มากินข้าวกันค่ะทุกคน ข้าวรอบบ่าย นะ สวัสดีค่ะ ดูหน้าดิ พอใช้ได้ไหม <laughs> อ้าวใครมาเอ้ย น้องคิมมี่สวัสดีค่ะแม่อ้วน <laughs> หมดละ ทุกคนเขาซื้อหอยมากินกันเขาเหลือไว้ให้พี่ Kafae 3ตัว <laughs> น้องคิมมี่ขอบคุณนะคะพี่ชนาสวัสดีค่ะน้องเพิ่งกินอิ่มพี่ติ๊กสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไม่มีกับข้าวอะไรเลยทุกคนเดี๋ยวนะดูกับข้าวนะ <laughs> แมงวันนี่เขากินหอยกันหมดเลยนะตอนเที่ยงเขาชวนกินแล้วรีบกลับบ้านนะ ว่าแล้วก็นี่เขาเหลือ <laughs> เหลือปลาทูเค็มไว้นะก็อันนี้ มีหอยด้วย <laughs> เหลือไว้3ตัว <laughs> ก็มีส้มพิจารณาขอบคุณน้องกุ้งสดวาไรตี้สวัสดีค่ะอุ้ยจ้ะกดผิด จะใส่ประแจให้นะคะ ใส่ประแจน้องกุ้งสดก่อน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณน้องคิมมี่ขอบคุณพี่ชนาคุณ พี่ติ๊กนะคะ อันนี้ FC แม่ติ๊กนะคะน้องลูกหนอนสวัสดีค่ะ พี่ติ๊กสวัสดีนะคะแม่อ้วนสวัสดีนะคะพี่ชนาสวัสดีค่ะน้องกุ้งสด วาไรตี้สวัสดีค่ะ พี่ลูกหนอนเจ้าพี่ลูกหนอนเจ้าแม่อ้วนก็สวัสดีทุกท่านนะคะคุณแม่อ้วนก็วิแมงวันมาทุกคน <laughs> แล้วก็จริงๆแล้วไม่ค่อยอยากกินข้าวเท่าไหร่นะทุกคนนี่กินน้ำมะพร้าวนี่ก็อิ่มแล้วนะคะเนี่ยน้ำมะพร้าวเทใส่อันนี้นะคะนี่น้ำมะพร้าวแบบล้วนๆนะไม่ได้มีอะไรผสมนะ น้ำมะพร้าว ไม่ค่อยว่าจะไม่ขึ้นนะทุกคนยุ่งกับน้องหมาน้องหมาไม่สบายนะไม่กินข้าวมา 2-3 วันวันนี้แล้วนะคะทุกคนก็เลยว่าไม่ได้ขึ้นมา เมื่อวานก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ ไม่ค่อยจะ อยากขึ้นสักเท่าไหร่ <laughs> ไม่ขึ้นก็ไอ้นี่อีกนะคะทุกคนพูดถึงน้องหมาก็ วันนี้ว่าจะหยุดงานเมื่อวานนี้หยุดงานวันหนึ่งนะคะอยู่กับน้องหมาแล้วก็ วันนี้ก็ว่าจะหยุดอีกทีนี้ไม่มีใครอยู่ตรงธุรการนะคะเขา เข้าห้องอบรมกันหมดนะคะเขาจะต้องสอบใบ อนุญาตขับขี่แล้วเขาต้องเข้าห้องอบรม เขาเรียกอบรม เตรียมที่จะต่ออายุใบอนุญาตครูฝึกอะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ว่าจะลาอีกวันหนึ่งวันนี้ก็ไม่ได้ลานะคะ น้องซินีสวัสดีค่ะ พิชนาขอบคุณนะคะคุณแมวสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะเอาดูแต่ส้มดีกว่าน่ากิน <laughs> อันอื่นไม่ค่อยน่ากินแล้วนะคะ <laughs> เนี่ย อันอื่นไม่ค่อยน่ากินแล้วนะเนี่ย <laughs> อันนี้เมื่อเช้าผัดไว้เยอะนะว่าผัดเผื่อเพื่อนๆกินเมื่อเช้ามื้อหนึ่งนะทุกคนนี่เหลือตอนเที่ยงอีกนะ ผัดที่ทำงานนี่แหละก็น้องๆเขากินกันด้วย ใส่หมูสับนะคะ ผัดแบบง่ายๆนะคะเอากินแบบง่ายๆนะคะทุกคนมีอะไรก็กินอันนั้นนะคะ น้องซินีก็คุณนิตยาค่ะ ดูหน้าคนบ้างดีกว่า รุงรังไปหมดเลย ขอบคุณน้องลูกนอนด้วยอันนี้น้ำมะพร้าวทุกคนข้าวไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะคะ น้ำมะพร้าวกับส้มมันจะเข้ากันไหม ส้มช่วงนี้ถูกมากนะคะทุกคนไม่แพงเนาะโลถ้าเป็นแบบทำน้ำส้มคั้นก็โล10 บาทก็มีนะลูกเล็กๆเล็กกว่านี้หน่อยนึงนะคะ พี่ติ๊กขอบคุณนะคะพี่ติ๊กคุณแมวขอบคุณนะคะพี่ชนาน้องซีนีก็ พี่กุ้งโสดสวัสดีค่ะ เมื่อวานพาไปกินก๋วยเตี๋ยววันนี้พามากินข้าวที่ทำงานนะคะทุกคน ใช้มือได้ไหม <laughs> ใช้มือได้ไหม ใช้มือได้ไหมใช้มือได้ไหม เขาเหลือไว้ให้3ตัวนะทุกคน เพราะว่ามันมีน้อยนะ ก็กินกันหลายคนนะคะ อากาศร้อนไหมคะ ร้อนค่ะ น้องซีนี อากาศร้อนแล้วนะคะ แต่ตอนเช้าอ่ะจะหนาวนะคะ ตอนเช้าจะเย็นนะคะ พี่ติ๊กก็ทักทายคุณแมวนะคะ เดี๋ยวนะกล้องมันเอียงๆไปไหม ปลั๊กข้างหลังน่ากลัวมาก <laughs> กี่นาทีแล้วว่า 6 นาทีเอง น้ำจิ้มเขาอร่อยอ่ะ ทานให้อร่อยนะคะ <laughs> ยังพูดถึงยังอิ่มเลยน้องซีนี ช่วงบ่ายไม่ว่างนะคะ ช่วงเที่ยงก็ไม่ว่างเนาะ ส่วนมากก็จะกินประมาณนี้นะคะ บ่ายๆถึงจะว่างนะ เพราะว่าช่วงเที่ยงอาจจะกลับไปดูน้องหมาที่บ้านนะคะ แม่อ้วนขอบคุณนะคะ แม่อ้วนพี่ชนาขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ติ๊กติ๊กติ๊ก <laughs> แอบขึ้นนะทุกคนแอบขึ้นแอบขึ้นแต่ถ้าเจ้านายกิ้งมาก็วางเลยนะคะ ตอนนี้เจ้านายอบรมอยู่ <laughs> อ่ะ เนี่ย ห้องครัวรกๆหน่อยนะคะทุกคน เมนูกับข้าววันนี้ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะคะ <laughs> เหลือแต่วิญญาณ <laughs> เหลือแต่วิญญาณ <laughs> อันนี้ก็เหลือแต่วิญญาณ <laughs> เลยก็เหลือไว้ให้อีกแล้วเนี่ย มีข้างนี้หน่อยหนึ่งนะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็กินได้เป็นมื้อเลยนะ ทุกคนพูดถึงนะ นี่กับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวสวยร้อนๆนะ กินได้มื้อสองมื้อเลยนะคะ เนี่ย สมัยเด็กๆนะทุกคนเนี่ย กินได้สองมื้อเลยนะ ครอบครัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่นะ น้อง Kafae โค้ชพี่ไก่สวัสดีค่ะ น้องซินีก็ทักทายแม่อ้วนนะคะ โค้ชพี่ไก่ก็ป้าชนา น้องซินีก็แม่อ้วนสวัสดีค่ะ น่าทาน <laughs> น่าทานพี่ติ๊ก <laughs> อันนี้ผัดอะไรนะเขาเรียก ผักกันแหละ ผัดผักนี่แหละ มีสองอย่างคะน้ากับบรอกโคลีใช่ไหมคะ น้องขาวแล้วก็สวัสดีค่ะพี่ไก่ เมื่อเช้า เมื่อคืนก่อนนอนนะน้องขาเลาะก็ ไปจอดไว้นะคะ แล้วก็ตื่นมาจบคลิปแล้วก็เลยแวะไปไลฟ์สดต่อนะคะ พอตอนเช้าประมาณ กี่โมงเนี่ยออกมา น้องยุโค้ชพี่ไก่นะคะ โค้ชพี่ไก่ก็แม่ติ๊กแม่ติ๊กนะคะพี่ชนาก็ปลาเค็มอร่อยค่ะ <laughs> คือทุกคนน้ำมะพร้าวนี่มีประโยชน์มากเลยนะ ถ้ากินเนี่ย เขาทำขายถุงละ20 บาทแต่เป็นน้ำมะพร้าวล้วนเลยนะคะ กับเนื้อมันนะคะ อิ่มนะคะทุกคนเนี่ย มีประโยชน์ด้วย บอกว่าสองคืนแล้วนะคะ ทุกคนนอน ต้องเฝ้าเช็ดตัวให้น้องหมาตลอดเลยนะ ตลอดทั้งคืนเลยนะคะเขาตัวร้อนแล้วเขาก็มีอาเจียนนะคะ พูดถึงเรื่องน้องหมาอีก มาทำงานก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ว่า ที่จริงเขาก็ให้ลานั่นแหละ แต่ว่ามันตรงกับวันที่ สองคนอีกสองคนน่ะเขาจะต้องอบรมนะคะ ทีนี้มันไม่มีใครอยู่ตรงนี้ก็เลยต้องมานะคะ ว่าจะหยุดอยู่กับน้องอีกวันหนึ่งนะคะ สงสารเขา แต่ตอนเที่ยงก็กลับไปดู ลูกโดม ลูกโดม สวัสดีค่ะ ลูกโดม กี่นาทีแล้ว10 นาทีแล้ว ทุกคนเตรียมโบกมือ bye bye เลย10 นาทีพอนะ ลูกโดม